เคสโรค Sle รักษานานไหมใช้เวลานานไหมกว่าจะหายนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับที่ป่วยเป็นโรค Sle หรือโรคพุ่มพวงหรือโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับก็ มาปรึกษา Mor-A นะครับว่าโรคเหล่านี้นะครับในการแพทย์แผนปัจจุบันนั้นคุณหมอก็รักษาแบบประคับประคองอาการกันไปนะครับแล้วก็มาถาม Mor-A ว่านะฮะคุณ Mor-A มีวิธีการรักษา แบบไหนนะครับแล้ว มันหายไหมใช้เวลานานไหมนะครับสิ่งที่ผมเองนะครับใช้ในการรักษาคนไข้ก็คือ1นะครับผมเองก็จะใช้ยาตำรับแผนโบราณนะครับประการที่2ก็คือการปรับการอยู่การกินใหม่ 3. การงดอาหารแสลงอย่างเคร่งครัดและการออกกำลังกายนะครับ จากการที่ผมรักษาคนไข้มาอย่างยาวนานนะครับโรค Sle นะผมเองรักษาคนไข้ได้ตั้งแต่ปี 2553 2554 ไล่มาเรื่อยๆเลยจนถึงปัจจุบันนะครับตั้งแต่ผมเองอยู่ที่คลินิกเก่านะครับคลินิกอยู่ที่ ถนนยมราชนะครับนครราชสีมานะฮะ ตั้งแต่นั้นเลยเป็นคลินิกเล็กนะครับแล้วก็มีโอกาสได้รักษาคนไข้มาคนไข้ก็หายมาเรื่อยๆนะครับจนถึงปัจจุบันนะฮะ สิ่งที่มันยาก ในการ เรารักษาคนไข้กลุ่มโรค Sle คืออะไรรู้ไหมครับคนไข้นะฮะนะครับหมอมีประสบการณ์หมอมียาหมอมีแนวทางการรักษาแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพฤติกรรมของคนไข้และคนรอบข้างนะครับมันเป็นอะไรที่ยากมากนะครับเพราะว่าอะไรนะฮะถามว่าคนไข้กลุ่มนี้ป่วยเพราะอะไรป่วยเพราะการกินของเขาเอง กิน มักแต่ทานชอบทานแป้งน้ำตาลเยอะหรือบางทีชอบทานอาหารแสลงเยอะมันเป็นนิสัยประจำตัวของคนไข้กลุ่มนี้นะครับเป็นอะไรที่ยากนะฮะพอ มาหา Mor-A ก็จะให้ทานอะไรได้บ้างล่ะนะครับสิ่งที่ทานแล้วไม่แสลงก็คือนะฮะหมูปลาช่อนปลาทับทิมหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวหมูก็ขอให้เป็นหมูสันในหมูเนื้อแดงหมูสับบ้างนะฮะเต้าหู้ถั่วเหลืองต้องเป็นหลอดสีขาวเท่านั้น นะฮะทานใน เป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวเท่านั้นนะครับแบบเป็นก้อนสี่เหลี่ยมสีเหลืองสีขาวนั้น Mor-A พบว่านะฮะกรรมวิธีเขาตกกรอนด้วยน้ำส้มสายชูนะครับมันจะแสดงกับโรคเร่งการอักเสบกับโรคเรานะฮะรวมถึง ตัวของเป็นแพ็คเต้าหู้ที่แพ็คมา วางขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกันนะครับพอเราแช่น้ำนานๆเข้ามันก็มีลักษณะเป็นของหมักดองนะฮะนะครับตัวโปรตีนที่ผมพูดมานี้ให้ทานในสัดส่วน 60-70% ผักที่ทานได้ก็คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วยาวผักชีนะครับผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วยาวผักชีเราทานในสัดส่วน 30-40% ปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองผลไม้ที่ทานได้คือแอปเปิลกับฝรั่งนะฮะ พอมารักษากันนะครับหมอเอก็ให้คนไข้ทานแค่นี้กับข้าวต้องปรุงเองห้ามซื้ออย่าไปซื้อเขานะครับเวลาที่รักษากันคนไข้ก็บอกว่าได้ทั้งหมดแล้วครับได้ นะฮะแต่สิ่งที่ผมเจอมาอย่างยาวนานก็คือว่าพฤติกรรมความเคยชินของคนไข้นั่นเองนะครับพอจะให้มาทานตามแนวทางของ Mor-A ซึ่ง การที่ทานแบบนี้มันไม่แสลงมันไม่เร่งการอักเสบของโรคคนไข้นั้นมักจะเบื่ออาหารเพราะอะไรสิ่งที่ตัวเองเคยกินนะฮะไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นหลายท่านเลยชอบปูปลาร้าชอบของดองนะฮะส้มตำปูปลาร้านะขนมจีนหน่อไม้นะครับผักกาดดองอาหารทะเลเครื่องในไข่เห็ดนะครับพวกธัญพืชนะฮะมันล้วนแต่เป็นอาหารแสลงที่ไปเร่งให้โรคของเรากำเริบมากขึ้นให้เกิดการอักเสบมากขึ้นให้ภูมิมันทำลายตัวเองมากขึ้นมากขึ้นพอ Mor-A งดให้งดแบบนั้นนะครับมันไม่ถูกปากนะมันไม่ถูกปากของคนไข้มันก็เลยทำให้คนไข้นั้นเบื่ออาหารนะไม่อยากจะทำตาม Mor-A นะครับทำตาม Mor-A ได้อยู่สักพักหนึ่งนะฮะ มันก็มีความรู้สึกว่าอึดอัดนะครับอึดอัดเพราะ Mor-A ให้ทานในสิ่งที่หลายท่านเลยนะครับไม่คุ้นเคยเพราะว่าอะไรโรคมันเกิดจากพฤติกรรมหรือปากของเราเองนะครับพอเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จปุ๊บนะฮะรู้สึกว่าเบื่อเบื่อทานไม่ได้หงุดหงิดนะครับ หงุดหงิดเป็นแบบนี้เลยนะคนไข้ในกลุ่มโรค Sle ถ้าท่านใดที่ไม่ตั้งใจรักษาจริงๆมันเป็นแบบนี้เลยนะฮะก็บ่นว่าทานอะไรไม่ได้เลยก็ผอมนะไม่มีแรงทั้งที่นะครับ Mor-A ให้ทานนะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เอาไปสร้างเม็ดเลือดความแข็งแรงร่างกายเขาเริ่มมาแล้วให้งดอาหารแสลงทั้งหมดเลยนะครับมันถามว่ามันดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นแต่ ยอมรับนะครับว่าคนไข้กลุ่มโรค Sle นั้นมันต้องต่อสู้กับตัวเองต่อสู้กับหลายๆอย่างที่เราทำมานะครับจากคำถามที่บอกว่านะฮะรักษาหายไหมนะครับ Mor-A ก็บอกนะครับว่า Mor-A รักษาหายแต่จะหายหรือไม่หายจะดีขึ้นเร็วหรือดีขึ้นช้านั้นนะครับ มันขึ้นกับตัวของคนไข้นะครับขึ้นกับตัวของคนไข้หลายท่านเลยที่แม้กระทั่ง Mor-A ทำไลฟ์ไว้ให้ดูเยอะแยะว่าโรคนี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแต่นะฮะก็ไม่ค่อยไปฟังนะฮะแล้วก็ Mor-A บอกให้กินตามนี้นะครับเขาเองเขาก็ไม่ค่อยจะไปทำตามนะฮะนะครับ ท่านใดที่มาฟังไลฟ์ Mor-A ไลฟ์นี้นะหมอบอกได้เลยนะครับว่าถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มาทานยากับ Mor-A ก็ตามก็อยากให้ท่านนั้นไปปรับกันอยู่กันกินใหม่เลยนะครับนะปรับกันอยู่กันกินใหม่กับข้าวทำเองอย่าไปซื้อเขาการอักเสบการปวดการทรมานมันจะค่อยๆดีขึ้นแบบวันต่อวันนะครับแบบวันต่อวันเลยนะครับแต่นะฮะมันต้อง ต่อสู้กับตัวเองนะครับที่บอกว่าหายไหมใช้เวลานานไหมนะครับถามใจตัวเองก่อนนะครับว่าในแนวทางของ Mor-A นะครับกินเฉพาะที่หมอบอกเท่านั้นอะไรที่นอกเหนือจากที่หมอบอกคำเดียวก็อย่าเอาเข้าปากนะครับคำเดียวก็อย่าเข้าปากจำง่าย จำสิ่งที่ Mor-A ให้ทานก็พอนะครับนะนอกเหนือจากนั้นมันคืออาหารแสลงเองนะครับ แล้วนะครับแล้วทำไม Mor-A ถึงบอกว่าโรค Sle นั้นมันสามารถมีแนวทางรักษาให้หายได้ล่ะนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องไปรู้ต้นเหตุสาเหตุการเกิดโรคของมันว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแล้วเราก็ไปแก้ที่ต้นเหตุของโรคนั่นเองนะครับ สิ่งที่ผมเจอมาในคนไข้กลุ่มนี้และก็หลายหลายโรคเลยนะครับก็คือถ้าเราพิจารณาผลเลือดนะครับเราก็จะพบว่าเลือดของคนไข้นั้นความเข้มเลือดของคนไข้นั้นค่อนข้างออกไปทางจางหรือเกิดภาวะเลือดจางนะครับหลายท่านไปตรวจเลือดนะครับมันเลือดมันอยู่ในเกณฑ์ก็จริงแต่มันอยู่ค่อนข้างอยู่ในเร้งหรือเป็นค่าที่ค่อนข้างออกมาทาง ค่อนข้างต่ำนะฮะ นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีภาวะเลือดจางเป็นเวลาติดต่อกันนะครับมันจะส่งผลให้ตัวฮอร์โมนทำงานผิดเพี้ยนมากขึ้นมากขึ้นนะครับสิ่งที่เราสังเกตได้ในเรื่องของฮอร์โมนก็คือเราจะนอนไม่ค่อยหลับนะฮะเราจะหลับ การหลับนะครับมันจะหลับไม่ลึกแล้วก็ไม่สนิท ยาวนานนะฮะหลายท่านเลยเจอปัญหานะครับ นอนไม่หลับแล้วก็เหนื่อยเพลียหงุดหงิดขึ้นมานะครับ ตัวฮอร์โมนที่ควบคุมการนอนหลับของเราก็คือฮอร์โมนเมลาโทนินนะครับฮอร์โมนเมลาโทนินนะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความเข้มเลือดของเรานั้นลดลงลดลงนะครับฮอร์โมนตัวนี้ก็จะลดตามลงมันจะนอนไม่หลับนะฮะโดยเฉพาะอะไรบ้างครับโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคเสียงดังในหูนะครับจะเห็นชัดมากๆเลยสิ่งที่มันยากในการรักษาโรคเสียงดังในหูก็คือว่ามันนอนไม่หลับนะถ้าเรานอนไม่หลับแม้ทั้งกินยานอนหลับมันก็ไม่หายนะครับมันก็ไม่ดีขึ้นนะฮะในถึงจุดหนึ่งมันจะไม่ดีขึ้นเราจะนอนไม่หลับเลยนะครับแต่การที่ใช้แนวทางของ Mor-A แพทย์แผนไทยนั้นนะครับเราปรับกันอยู่การกินใหม่การออกกำลังกายการงดแป้งน้ำตาลนะฮะ มันจะช่วยให้ความเข้มเลือดของคนไข้นั้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วคนไข้จะเริ่มนอนหลับนะครับนอนหลับนะฮะค่อยๆนอนหลับมากขึ้นมากขึ้นก็แสดงว่าฮอร์โมนมันเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับเราก็จะนอนหลับเสียงดังหูถึงจะเบาลงนะฮะในคนไข้กลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือ Sle ก็เช่นเดียวกันนะครับนะเลือดเราค่อนข้างจางเลือดเราจางนะฮะเป็นเวลาติดต่อกันฮอร์โมนทำงานผิดเพี้ยนมากขึ้นแล้วในที่สุดนะครับมันจะส่งผลให้ภูมิในร่างกายของเรานั้นทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมานะครับปกติตัวภูมิในร่างกายของเรานั้นมีหน้าที่กำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ในร่างกายของเราแต่เมื่อใดก็ตามนะครับที่ ตัว ร่างกายของเรารวนนะครับภูมิทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมาภูมิจะกลับมาทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเราเองถ้าตัวภูมินะครับมาทำลายกล้ามเนื้อและข้อต่อของเรานั้นนะครับจะทำให้เกิดการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวปวดตามข้อนะในภาวะนี้ผมก็จะเรียกว่าภาวะร่างกายเสียสมดุลหรือร่างกายของเรานั้นมีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์นั่นเองนะครับเป็นโรครูมาตอยด์นะฮะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ภูมิของเรานั้นทำลายตัวผิวหนังของเรานะมันจะเกิดการผิวหนังของเราเกิดการอักเสบเกิดผื่นคันนะถ้า หลายท่านเลยนะครับมีผื่นขึ้นตามตัวเป็นคันๆให้หายนะครับแล้วก็หลายท่านเลยเกิดที่ใบหน้านะครับใบหน้าของเราจะแสบร้อนแล้วเวลาออกแดดนะครับมันจะเป็นปื้นหรือเป็นฝ้าขึ้นมาไม่หายนะครับในภาวะในลักษณะนี้นะครับมันก็เป็นลักษณะของปีกผีเสื้อหรือ butterfly ของ ในกลุ่มโรค Sle นั่นเองนะครับ ภูมินะฮะมันทำลายใบหน้าของเราไม่พอนะหลายท่านเลยไป ทำลายที่ตัวหนังศีรษะนะฮะมันก็จะทำให้ผิวหนังศีรษะหนังศีรษะของเรานั้นเกิดการอักเสบนะเป็นตุ่มเป็นผื่นคันขึ้นมาผมร่วงง่ายนะครับนอกจากนั้นก็มันจะภูมิของเราจะไปทำลายระบบอวัยวะภายในของเราปอดตับม้ามไตหัวใจนะครับมันก็เกิดการอักเสบนะฮะใน การที่นะครับร่างกายของเรานั้นภูมิในร่างกายของเรานั้นทำลายตัวผิวหนังกับระบบอวัยวะภายในผมเองก็จะเรียกว่านะครับร่างกายของเรานั้นมีแนวโน้มเป็นโรคเสียสมดุลหรือมีแนวโน้มเป็นโรคพุ่มพวงใน Sle นะครับในเบื้องต้นนะฮะมันจะเป็นลักษณะของแนวโน้มแต่อาการมันมาแล้วแต่เมื่อใดก็ตามที่เราเป็นหนักมากขึ้นมากขึ้นคุณหมอก็จะใช้การตรวจห้องแลบนะครับก็คือหาค่า NA นะครับค่า NA ที่บ่งชี้ว่าเป็นโรค Sle นะครับเมื่อไหร่ที่ผลเป็นบวกคุณหมอก็จะฟันธงนะครับว่าเป็นโรค Sle หรือโรคพุ่มพวงนะครับอาการที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายของเราเมื่อร่างกายของเราทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อและข้อต่อระบบอวัยวะภายในผิวหนังของเราเกิดการอักเสบ มันก็เกิดการอักเสบภายในเรื้อรังสิ่งที่เราจะ ทราบได้นะครับเราสังเกตอาการของเรานั้นมันมักจะมีไข้ต่ำๆไข้จะต่ำๆตัวรุมๆตลอดเวลานะครับวัดอุณหภูมิไม่ขึ้นแต่เราก็รู้ตัวนะครับว่า มัน มีไข้ต่ำๆนะฮะ นอกจากนั้นนะครับมันจะเกิดภาวะร้อนในกระหายน้ำนะครับร้อนในนะก็คือจะทำให้เรารู้สึกว่ากระหายน้ำดื่มน้ำเข้าไปเยอะ เพื่อดูดซับความร้อนก็ฉี่ออกนะครับดื่มน้ำเข้าไปเยอะดื่มซับความร้อนก็ฉี่ออกนะฮะแต่หลายท่านเลย ก็เจอภาวะท้องผูก นะท้องผูกขึ้นมานะครับตัวท้องผูกเนี้ยนะครับ มันเกิดจากที่น้ำของเราดูดซับความร้อนก็รีบฉี่ออกเพื่อระบายความร้อนแต่น้ำของเรานั้นไม่ไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่ของเราลำไส้ใหญ่ของเรา มันก็จะทำให้อุจจาระของเราแข็งเวลาถ่ายออกมาก็ถ่ายยากเป็นภาวะของท้องผูกนะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเองนะครับไม่ ดื่มน้ำไม่เพียงพอพักผ่อนไม่เพียงพอมีความเครียดจะเกิดแผลในปากบ่อยๆเกิดการร้อนในเกิดแผลในปากหลายท่านเลยที่ผมเจอก็คือเป็นแผลที่เหงือกนะครับโดยบางทีก็เจอที่โคนลิ้นก็มีนะครับทานอาหารก็ลำบากมากๆเลยนะครับก็ เป็นสิ่งที่ค่อนข้างอันตรายนะครับหลายเคสเลยที่ผมเจอที่เป็นคนไข้ผมปัจจุบันเนี้ยนะครับคุณหมอก็ขอตรวจชิ้นเนื้อที่โคนลิ้นก็มีนะครับเพราะอะไร มัน เป็นแผลแล้วก็ไม่หายสักทีหนึ่งนะถามบอกว่า มันมีสิทธิ์ที่จะกลายเป็นเนื้อร้ายได้ไหมจากโรค Sle นะครับผมเองก็จะบอกนะครับว่าตัวเนื้อร้ายนะเซลล์เนื้อร้ายที่พัฒนามาจากตัวแผลในปากของเรานั้นก็มาจากตัว Sle นี่แหละครับหรือภาวะการอักเสบภายในเรื้อรังนี่แหละที่เซลล์จะส่งผลให้เซลล์นั้นทำงานผิดปกติมากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับอาหารที่มีรสเผ็ดร้อนนะพริกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับพริกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับสมุนไพรหรือเครื่องเทศที่มีฤทธิ์เผ็ดร้อน เราทานเข้าไปมันจะรู้สึกว่าร้อนกว่าปกตินะครับเพราะอะไรข้างในเราอักเสบร้อนอยู่แล้วนะฮะจะส่งผลให้ตัวของเราเองนั้นทานเผ็ดได้น้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับมันจะเหมือนทานจืดไปเลยนะฮะในขณะเดียวกันการปวดตามเนื้อตามตัวก็มีปัญหานะครับทานอาหารเข้าไปก็ลำบากนะครับ สิ่งที่ มันนะครับมันเป็นสิ่งที่ สำคัญนะครับสำคัญมากๆเลยในกลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเองนั้นก็คือเราต้องไปทราบนะครับว่านะฮะเรารู้วิธีกระบวนการเกิดโรคมาเป็นอย่างไรนะครับสิ่งที่มันสำคัญต่อไปก็คือว่าอะไรล่ะเป็นตัวกระตุ้นเป็นตัวส่งเสริมให้เกิดการภาวะการอักเสบภายในเรื้อรังของเราหรือเกิดเป็น Sle เป็นรูมาตอยด์นะครับผมเองก็พบว่านะอาหารแสลงนั่นเองนะครับถ้าเราไปดูพฤติกรรมของคนไข้ได้ซักประวัติดีๆนะครับคนไข้มักจะทานอาหาร แสลงเป็นประจำทุกมื้อทุกวันเลยนะครับโดยที่เราไม่ทราบนะฮะเราไม่ทราบ อาหารแสลงนั้นเป็นกฎธรรมชาตินะครับที่ Mor-A แพทย์แผนไทยและครูบาอาจารย์แพทย์แผนไทยนั้นไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นมาแต่นะฮะเราไม่ทราบเราทานเข้าไปเขาก็เร่งการอักเสบในร่างกายของเราทำให้โรคเรากำเริบขึ้นมาทำให้เราปวดทรมานนะครับว่าใครๆก็ช่วยเราไม่ได้เราหาทางออกไม่ได้ก็เพราะอะไรเราไม่รู้จักการอยู่กันกินไม่รู้จักอะไรที่กินได้อะไรที่เป็นอาหารแสลงนั่นเองนะครับอาหารแสลงก็อย่างเช่นนะครับปลาร้าปลาเจ้าผักดองหน่อไม้ผลไม้ดองอาหารทะเลเครื่องในไข่เห็ดเบเกอรี่ พวกธัญพืชพวกเนื้อวัวเนื้อควายนะครับอาหารป่านะต่างๆเลยรวมถึงผักอื่นๆเลยนะครับที่นอกเหนือจากที่ Mor-A บอกนะครับมันเป็นผักที่หรือเป็นอาหารและเป็นผักที่ไปเร่งการอักเสบภายในนะครับสิ่งที่เราจำเลยนะครับใครอยากเอาปากกามาจดเลยนะครับเอาไปทำได้เลยนะครับก็คือ สิ่งที่เราทานได้คือหมูก็ขอให้เป็นหมูเนื้อแดงหมูสันในหมูสับบ้างนะหมูปลาช่อนปลาทับทิม หมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองชนิดหลอดสีขาวนะครับนะฮะ ให้ทานในสัดส่วน 60-70% นะฮะ ผักที่ทานได้คือผักกาดขาวผักคะน้ากวางตุ้งกระหล่ำปีถั่วยาวผักชี นะครับคะน้าก็ขอเป็นคะน้าต้นโตนะฮะแล้วก็ กวางตุ้งก็กวางตุ้งต้นโตนะครับเอาแบบต้นสูงนะฮะต้นยาวนะครับ นะปรุงด้วยเกลือ ผักที่ทานได้นะครับให้ทานในสัดส่วน 30-40% นะฮะปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะครับผลไม้ทานพอล้างปากก็คือ 2-3 ชิ้นคือแอปเปิลกับฝรั่ง ในสไตล์ของ Mor-A แพทย์แผนไทยนั้นนะครับผมเองไม่ได้เน้นคนไข้ทานผักนะครับให้ดูโปรตีนทานในสัดส่วน 60-70% ผัก 30-40% นะครับถ้าเรามองดูจานกับข้าวเนี่ยเราจะรู้เลยครับว่า7ส่วนเป็น หมูนะครับเป็นเนื้อหมูเป็นเนื้อปลานะฮะปลาก็คือปลาช่อนกับปลาทับทิมนะฮะอีก3ส่วนเป็นผักนะครับผักก็ควรจะต้มจะลวกนะครับจะต้มทำให้มันสุกนะฮะเพราะว่าถ้าทานดิบมันมักจะเกิดลมได้ง่ายนะครับ นะฮะ ตัว อาหารนะครับ ที่เราทานนะฮะกับข้าวควรจะทำเองอย่าไปซื้อเขานะครับเราควรทำเองอย่าไปซื้อเขาถ้าไปซื้อเขาก็ต้องบอกนะครับว่าเราใส่อะไรได้บ้างนะครับใส่เฉพาะลงไปได้บ้างว่าใส่อะไรเข้าไป นะครับใส่อะไรเข้าไปนะฮะนอกเหนือจากที่ Mor-A บอกอย่าไปใส่นะครับมันไปเร่งการอักเสบในร่างกายของเรานะฮะ นะครับส่วนข้าวนะข้าวสวยนะครับข้าวสวยหรือข้าวขาวให้ทาน2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้อง นะฮะในทางคลินิกเองนะพบว่าข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องนั้นมันเร่งการอักเสบภายในของเรานะครับก็อย่าไปทานอย่าหลีกก็หลีกเลี่ยงอย่าไปทานกันหลายท่านเลยนะครับก็ทานไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องดีมีประโยชน์ไหมไม่เถียงนะครับไม่เถียงแต่พอเรารักษาคนไข้จริงในทางคลินิกพบว่านะครับ ข้าวเหล่านี้นะครับเป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายของเรานั้นเกิดการอักเสบแล้วก็หยุดไปก่อนนะครับหยุดทานไปก่อนนะฮะแล้วในสไตล์ของ Mor-A แพทย์แผนไทยนั้นผมเองให้คนไข้ ทานให้อิ่มนะหิวกินอิ่มหยุดไม่ให้อดหิวกินอิ่มหยุดไม่ให้อดทานกี่มื้อก็ได้ถ้าเราหิวนะครับ แต่หลายท่านเลยนะครับที่ทำแบบนี้นะฮะมันไม่ค่อยถูกปากกับคนไข้แต่มันทำให้เราไม่ต้องปวดทรมานอาการปวดแสบร้อนมันดีขึ้นแบบวันต่อวันเลยนะครับ สิ่งที่เหตุผลนะครับสิ่งที่ Mor-A ให้คนไข้เน้นทานโปรตีน 60-70% ผัก 30-40% นั้นนะครับมันมีผลอย่างไรกับร่างกายของเราล่ะนะครับถ้าเรามองไปในเรื่องของชีวเคมีในร่างกายของเรานะฮะ อาหารต่างๆที่เราทานเข้าไปนะครับอาหารต่างๆที่เราทานเข้าไป นะครับตัวโปรตีนนะฮะเราทานเข้าไปเสร็จปุ๊บนะฮะร่างกายของเรานั้นก็จะย่อยพอย่อยเสร็จปุ๊บได้กรดอะมิโนผักที่เราทานเข้าไป นะครับพอย่อยเสร็จปุ๊บก็ได้ไฟเบอร์กับตัววิตามินวิตามินเหล่านั้นเราจะเรียกว่า cofactor ร่างกายของเรานั้นจะกรดอะมิโนรวมกับ cofactor โดยที่มีเอนไซม์ในร่างกายของเรานั้นทำงานนะครับร่างกายของเรานั้นก็จะสังเคราะห์สายโปรตีนขึ้นมานะครับโปรตีนเหล่านั้นก็จะไปสร้างเป็นเม็ดเลือดเป็นฮอร์โมนเป็นภูมิคุ้มกันนะครับรวมถึงพวกเม็ดเลือดกล้ามเนื้อต่างๆนะครับถูกสร้างโดยอาหารที่เป็นโปรตีนกับตัวผักนะครับตัวที่เป็นพวกผักนะฮะ นะครับ หลายท่านเลยนะครับที่เป็นโรค Sle นะฮะนอกจากตัวไขเลือดของเราจางแล้วนะครับมักจะมีภาวะไขมันค่อนข้างจะปิ่มสูงหลายท่านก็อาจจะยังไม่สูงหรือไขมันปกติแต่เลือดจางแต่หลายท่านเลยนะครับที่ ผมจะเจอค่อนข้างไขมันค่อนข้างจะปริ่มสูงหรือไขมันสูงเกินเกณฑ์นะครับนะการที่เรานั้นนะครับทานแป้งน้ำตาลน้อยๆนะครับทานแป้งน้ำตาลน้อยๆแป้งน้ำตาลของผม นอกจากข้าวแล้วนะครับรวมถึงกล้วยสับปะรดมะละกอฟักทองเผือกมันข้าวโพดเบเกอรี่ลูกเดือยธัญพืชนะฮะเราก็ควรจะงดนะครับนะฮะเมื่อไหร่ที่เราทานแป้งน้ำตาลเราทานไขมันน้อยนะครับไขมันของผมนะรวมถึงอาจจะบอกว่าไขมันดีผลไม้บางอย่างนะครับมีไขมันดีนู่นนั่นนี่เสร็จปุ๊บแต่นะครับมันก็ โรคของเราไม่ชอบนะฮะโดยส่วนใหญ่นะคนไข้มักจะมีภาวะไขมันในเลือดค่อนข้างจะปิ่มสูงหรือสูงนะเราก็อย่าเติมเข้าไปนะครับนะฮะการที่เราทานแป้งน้ำตาลน้อยๆนะครับมันส่งผลให้ตัว ร่างกายของเรานั้นนะครับเอาไขมันนะครับที่เป็นพลังงานสำรองที่อยู่ตามร่างกายของเรานั้นเอามาเผาผลาญเป็นพลังงานหลายท่านเลยถ้ามีไขมันเลือดค่อนข้างสูงนะครับไขมันที่อุดตามหลอดเลือดของเราร่างกายของเรานั้นจะค่อยๆดึงออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานค่อยๆดึงออกมานะครับเผาผลาญเป็นพลังงานไขมันที่เซลล์ต่ำหลายท่านเลยนะครับที่เป็น Sle ไม่พอมีกรดไหลย้อนนะฮะหรือ เส้นเลือดหัวใจตีบนะฮะนะครับมันจะทำให้เหนื่อยเพลีย พวกนี้นะครับ พอเราตัดลดแป้งน้ำตาลลงนะครับทานกับข้าวที่เป็นโปรตีนกับผักสัดส่วนที่หมอบอกไปแล้วก็ออกกำลังกายนะครับไขมันของเรานั้นจะถูกค่อยๆดึงออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานไขมันตัวของเราจะค่อยๆลดลงลดลงลดลงนะครับไขมันของเราลดลงนะครับไขมันที่อยู่ตามหลอดเลือดของเรานั้นก็จะค่อยๆลดลงตามไปด้วยนะครับ ความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นเลือดเข้าหัวใจดีขึ้นเลือดไปส่งไปเลี้ยงส่วนต่างของเราเริ่มดีขึ้นดีขึ้นประกอบกับอะไรประกอบกับว่าเราไม่ทานอาหารแสลงเข้าไปที่ไปเร่งให้ร่างกายของเราอักเสบนะครับร่างกายของเราจะค่อยๆฟื้นฟูตัวเองค่อยๆฟื้นฟูตัวเองมากขึ้นร่างกายของเรานั้นก็จะแข็งแรงแข็งแรงมากขึ้นนะฮะ สิ่งที่เราทำนะครับทำ นอกจากปรับอาหารการกินแล้วเราก็ค่อยออกกำลังกายนะครับอย่างเช่นอาจจะใช้จักรยานไฟฟ้านะครับก็ค่อยปั่นไปนะฮะตามที่กำลังเราไหวนะครับแล้วก็อาจจะใช้เดินบางทีคนที่เป็น Sle นะครับบางทีก็อ้วนข้อเข่าเสื่อมอะไรต่างๆนะครับพอทำแบบนี้นะฮะ พอเราลดแป้งน้ำตาลลงน้ำหนักตัวของเราจะค่อยๆลดลงตามนะฮะแต่เราก็จะแข็งแรงนะครับแข็งแรงมากขึ้นมากขึ้นนะฮะแล้วก็ค่อยๆออกกำลังกายนะตามที่ร่างกายของเราไหวใน แต่ละบุคคลนะครับพอทำแบบนี้ไปร่างกายของเราจะแข็งแรงแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนะฮะ นะครับสิ่งที่มันยากนะครับถามบอกว่า โรค Sle นะมันหายได้อย่างไรนะครับแน่นอนนะที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่านะนอกจากการใช้ยาแล้วนะครับเรื่องของการกินตามที่ Mor-A บอกให้ฟังนะครับคนต้องไปทำอย่าดื้อนะฮะอย่าดื้อนะครับโรคนี้ไม่พอดีพอร้ายนะครับคุณหมอแผนปัจจุบันนั้นท่านก็ทำเต็มที่ท่านก็ประคองอาการไปเราเองมาเจอกันแล้วมาเจอ Mor-A แล้วไปปรับการกินได้เลยนะครับไปปรับการกินได้เลยท่านก็จะค่อยดีขึ้นดีขึ้นอาการปวดอาการคันการอักเสบทั้งหลายมันจะค่อยดีขึ้นเลยนะครับ ก็อยากฝากไว้นะครับกับคำถามที่ว่า Mor-A รักษาหายไหมนะครับถามใจตัวเองนะครับ ถามใจตัวเองนะครับว่า เรานะครับพร้อมหรือยังที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองปรับเปลี่ยนการกินตัวของตัวเองปรับเปลี่ยนอะไรที่จะเอาเข้าปากตัวเองนะครับแล้วก็ค่อยๆออกกำลังกายนะครับสิ่งที่หมอเอามาพูดให้ฟังนะครับก็คือประสบการณ์ที่หมอได้ รักษาคนไข้มานะครับหายไหมหายได้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็หายหรือกินยาอย่างเดียวแล้วหายก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับหมอก็ทำหน้าที่ของหมอหมอก็คิดค้นเรื่องยาอะไรต่างๆมาให้กับคนไข้คิดค้นวิธีการแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คนไข้ไม่ยอมทำไม่ยอมปฏิบัติตัวนะครับหมอก็ช่วยคนไข้ไม่ได้นะครับหลายท่านเลิกระหว่างกลางทางการรักษาเพราะอะไรนะครับ Mor-A นั้นนะฮะ Mor-A หมอหนิงณัฐปราชญ์คลินิกแพทย์แผนไทยนั้น นะครับพอเป็นคนไข้หมอแล้วหมอบังคับเลยนะครับคุณต้องถ่ายรูปนะฮะกับข้าวที่ทานอะไรที่เอาเข้าปากส่งให้หมอดูทุกมื้อทุกวันถ่ายวิดีโอแจ้งโปรแกรมออกกำลังกายให้หมอดูนะครับว่าคุณทำอะไรได้บ้างในแต่ละวันกับข้าวหมอจะดูนะครับว่าสัดส่วนโปรตีนเป็นเท่าไหร่มีอะไรที่เป็นแสลงไหมผักสัดส่วนเท่าไหร่ นะครับนะถ้าทำได้นะครับมันก็เห็นผลแล้วมันก็หายได้ในที่สุดเห็นผลเร็วไหมคุณหมอเห็นผลแบบวันต่อวันวันต่อวันนะครับแต่ที่มันไม่หายเพราะอะไรคนไข้ดื้อนะฮะเราป่วยอยู่แล้วเราก็ดื้อนะฮะดื้อคืออะไรให้ทำแบบนี้นะครับเธอก็จะกินแบบนั้นแบบนี้นะครับบางทีนะฮะมันก็ต้องต่อสู้กับตัวเองมากๆนะครับถามหมอแต่ว่าหายไหมใช้เวลานานไหมนะครับไม่ต้อง ไปถึงขนาดนั้นนะครับเอาตัวเรานี่แหละนะครับเอาตัวเรานี่แหละหลายท่านมาปรึกษาแล้วไม่ได้รักษาแต่กลับไปน่ะคุณได้เอาสิ่งที่ Mor-A ประสบการณ์ของ Mor-A เนี่ยไปใช้หรือเปล่าทดลองใช้หรือเปล่านะครับนะฮะยังไม่ได้จ่ายตังค์ให้หมอมาเป็นคนไข้หมอแต่คุณเอาความรู้จากหมอเนี่ยไปใช้ได้เลยนะครับหมอให้เต็มที่นะฮะหมอให้เต็มที่คุณก็เอาไปลองทำดูนะครับหลายท่านก็มาขอบคุณแม้ว่าจะยังไม่ได้เป็นคนไข้ Mor-A นะครับหลายท่านที่เป็นคนไข้ Mor-A ก็จะรู้ว่า Mor-A นั้นนะครับทุ่มเทกับการรักษาคนไข้นะฮะท่านใดที่ตั้งใจทำมันก็เห็นผลท่านใดที่ไม่ตั้งใจทำผลก็ตามนั้นนะครับก็อยากจะฝากทุกท่านไว้นะครับท่านใดที่เป็นโรค Sle เป็นรูมาตอยด์หรือโรคอื่นๆนะฮะอาหารที่หมอให้ไปเอาไปใช้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังอย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังอย่าหมดกำลังใจทุกอย่างมันมีทางออกมีทางรักษาแต่นะครับเราเองก็ต้องต่อสู้กับเรื่องการอยู่การกินของตัวเองให้มันได้แม้ไม่เจอคนไข้ยังไม่มาเป็นคนหมอเอก็ทำเถอะนะครับมันเห็นผลอยู่แล้วนะครับก็อยากฝากไว้ก็หวังว่าไลฟ์นี้คงเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านแล้วก็ คงจะเป็นประโยชน์กับหลายท่านที่เข้ามาฟังจะเป็นตัวเองหรือเป็นญาติของคนไข้ก็ตามนะครับ นะผม Mor-A ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมผ่านช่อง YouTube ของ Mor-A แพทย์แผนไทยหรือ Facebook Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับ ก็ฝากท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานนะครับพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ